โอเค ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ ก็มาพบกับรายการ Paer and Minecraft เป็นอีกรอบหนึ่งเนาะ คลิปนี้เพิ่งตื่นนะคะ วันนี้เราจะมา จะมาจัดกิจกรรมนะคะ แต่ จะมาบอกว่าเราจะจัดกิจกรรมอะไรนะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ เจ็ดสิบสี่ สมาชิกแล้วนะคะ เจ็ดสิบสี่ Subscribe นั่นเองนะ ถ้าถึง หนึ่งร้อย Subscribe เมื่อไหร่นะคะ เราจะมาแจกอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งจะให้เลือก ว่าจะเอาสีไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ นะคะ ก็เดี๋ยวจะ คือต้องเข้าใจนะคะว่าเราแบบไม่ค่อยมีเงินเนาะ ก็เลยต้อง ก็หนึ่งร้อย subscribe เนาะ ก็แจกสักสองอันก็แล้วกันนะคะ หนึ่งร้อย subscribe ก็ประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยบาท แต่ไอด้วยนะคะ อืม โอเค ช่างมันนะคะ ก็อันละหกสิบห้าอันละอะไรเงี้ย อันละห้าสิบห้าอะไรเงี้ย แต่เราจะให้มันมี แต่เราจะให้มันมีกล่องมากที่สุดนะ เพราะว่าถ้ามันไม่มีเนี่ย ดูเหมือนเราจะแบบลงไปใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวนะในนี้ก็มีคนคอมเมนต์ดีบ้างไม่ดีบ้างเนาะ อ่ะ เราจะมีให้เลือกนะคะ มีสีแดง ถุย ตรงนี้ดิ มีสีแดง อ่า มีสีแดง สีเหลือง สีเขียว น้ำเงิน ใช่ไหม ดำไม่มีหรอ อ๋อ นี่ไง มีแดง เหลือง เขียว น้ำเงิน ดำขาวนะ เลือกได้สองสีนะ ก็ ก็กดที่ปุ่ม ไอ ได้เลยนะคะ ว่าเดี๋ยวจะ เอ่อ มันจะมีมาให้เนาะว่าจะเลือกสีอะไร หรือถ้าไม่มีก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ จะเอาสีไหนก็เลือกเอาเลยนะ เมื่อกี้ที่เรากดเข้ามาก็จะเป็นสีเหลือง นี่ สีเหลือง สีดำ เขียว แดง น้ำเงิน ขาวมีด้วยนะคะ เพราะว่าที่เรา นี่ไง ขาวเหมือนกันนะ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และกระทืบ subscribe ได้เยอะๆเลยนะคะ เราจะได้มาจากกิจกรรมกันเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าอยากได้สีอะไร บาย